โต้แบบรีดนมแบบ auto ใช่ไหม
ครับใช่
อ่าชุดหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณล้านห้า
ล้านห้ามีอะไรบ้าง
ก็มีแฮร์รี่ตัวหนึ่งมีบอร์ด control มีระบบ ซี พี อัตโนมัติ มีลายท่อให้ แล้วก็มี receive auto ให้แล้วก็มีปั๊ม vacuum ให้
มีแทงไหมมีแทงเก็บนมไหม
ใช้กับนมไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ อันนี้เก็บนมได้หลายตัวไหม
เก็บอ่าได้รายตัวว่าตัวนี้ได้กี่กิโลกี่กิโลครับ มันจะมีบอกได้กี่กิโลได้กี่กิโล
อืม ครับ
หลังหลังจากรีดนมเพิ่มจะดึงกลับเองอัตโนมัติ หลังจากนม ต่ำกว่า สองร้อยถึงสี่ร้อยซีซีเขาจะดึงกลับของเขาเอง
ก็หนึ่งหัวต่อกี่ตัวครับ
หนึ่งหัวได้ประมาณหนึ่งชุดควบคุมสิบตัวโดยประมาณ
ตัว ตัวละอ่าต่อครั้งกี่นาที
ห้านาทีครับ
ห้านาที
ประมาณสามถึงห้านาที
รวม รวมล้างไหม
ไม่รวมครับอันนี้คือเราจะรีดเสร็จก่อนเราจะล้างทีเดียว
อืมก็คือ
การล้างคือเขาจะเลื่อนนี่สมมติเนี่ยเป็นตัวสุดท้าย เขาจะเลื่อนเขาจะเลื่อนมาพอมาถึงปุ๊บอ่าโอเคเราตัวสุดท้ายแล้วนะ อ่าเราก็กด ปุ๊บเขาจะวิ่งไปที่จุดล้างเขาเอง
อ๋อเขาล้าง auto ใช่ไหม
พอไปจุดล้างปุ๊บเขาจะมีที่ใส่ไอ้เนี่ยเราก็ไปเสียบเสียบเสียบใส่แล้วเราก็กดล้างอยู่ที่บอร์ด control ของเรา
แล้วต่อต่อต่อตัวล่ะสมมติว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยมีจุ่มมีอะไรไหม
จุ่มเนี่ยต่อตัวเหรอ
ไม่ใช่ว่ารีดจากตกไปตัวขอเนี่ย
อ่าครับ
เวลาจุ่มจุ่มยังไงแล้วใช้ มือแล้วเครื่อง auto คือเวลาจุ่มหัวไม่ไม่ให้มันติดต่อใช้มือจุ่มเหรอ
ใช้มือใช้มือจุ่มครับใช้มือจุ่มครับใช่
อ๋อ หัวร้อนนี่มันเพิ่งมาทำตลาดใช่ไหม
เพิ่งมาทำตลาดในเมืองไทยได้ประมาณแปดเดือนนะครับ
อ๋อ
และตอนนี้เราก็ติดตั้งบางส่วนแล้วอยู่ที่สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นสระแก้ว
อ๋อน้ำเย็น
ครับผมใช่แต่เป็นระบบอ่า pipeline ธรรมดาที่ไม่ใช่ Hairy Robot อันนี้อันนี้คือเราเอามาให้เป็นทางเลือก
ตัวนี้คือตัวทำความเย็น
ไม่ใช่ครับตัว vacuum pump
แล้วคำเปล่าอ๋อมันต้องใช้คุมใช่ไหม
vacuum pump เป็นอินเวอร์เตอร์ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์
ต้องใช้คุมทุกอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นระบบอินเวอร์เตอร์
แล้วระบบ ซี ไอ พี มันมีไหมหรือต่างหาก
มีครับเป็น ซี พี อัตโนมัติอยู่ในชุดนี้ถ้าจะเอาก็คือมันเป็นระบบคือกดปุ่มล้างปุ่มเดียวน่ะกดปั๊บคุณจะไปไหนก็ได้ไปตัดหญ้าไปกินข้าวไปวัดไปงานแต่งงานบวชได้หมด
แล้วระบบทั้งหมด
เขาจะล้างอัตโนมัติให้เขาทั้งหมดโดยไม่ต้องมาตวงน้ำยาโดยไม่ต้องมาเอาน้ำอุ่นเท่าไหร่น้ำร้อนเท่าไหร่ไม่ต้องมาจับเวลากดปุ่มเดียว ฟีดน้ำยาเองน้ำร้อนเองน้ำเย็นเอง
แล้ว มันมีโปรแกรมนั้นไหมครับโปรแกรมสำหรับเข้าคอมพิวเตอร์ว่าแต่ละตัวบันทึกโปรแกรมการจัดการมีไหมหรือหรือโปรแกรมเก็บผลผลิตอย่างเดียว
อยู่ในนี้อยู่ในแฮร์รี่มีครับว่าตัวนี้เป็นเต้านมอักเสบ ซ้ายหรือขวาจะบันทึกข้อมูลไว้หมด
แล้วต่อเข้าคอมพิวเตอร์ล่ะ
แล้วก็เป็นรายตัว
ต่อเข้าคอมพิวเตอร์มีไหมข้อมูล
ถ้าตัวนี้ต่อคอมพิวเตอร์มีครับ
ข้อมูลรายตัวเก็บรายตัว
ครับใช่
มีโปรแกรมสำเร็จรูปปะหรือไม่ได้
เออโปรแกรมสำเร็จรูปต้องถามนายอีกทีหนึ่งครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหรอ
ใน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 เสริมเสริมเนาะในส่วนของโปรแกรมอะครับก็จะมาฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัว
ครับ
Visual Management โปรแกรมอะนะครับจะสามารถระบุได้เลยว่าวัวแต่ละตัวในแต่ละซองในแต่ละช่องของมันเนี่ยมันมีวัวเอ่อเต้านมตัวไหนเนี่ยมันใช้เต้าไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อย่างไร รวมไปถึงว่าประวัติของวัวแต่ละตัวตกลูกหรืออะไรยังไง เป็นวงจรวัฏจักรสามารถคำนวณได้
อืม อันนี้ก็โรงรีดนมไม่ต้องสร้าง สร้างในโรงเรือน ต้องสร้างโรงรีดนมอีกไหมเพราะว่า ผมอยู่ซีพีอ่ะผมทำเรื่องวัวแหละ
ก็คือถ้าถ้า
หรือจะมีคอกพักอย่างเดียวก็จบใช้ตัวนี้จบไม่ต้องทำโรงรีดนม
ไม่จะเป็นอย่างนี้ก็ได้คือเป็นคอกเป็นยืนโรงปกติแต่เราสามารถ adjust เครื่องจักรเข้าก็ได้ครับ
คือปกติมันจะมีการเลี้ยงวัวนมมันจะมีคอกพัก
ใช่
คอกรีด
ใช่
ถ้าใช้ตัวนี้คอกรีดตัดออกหรือเปล่า
ข้อนี้ตัดออกได้ไหมคือบางทีจะให้มันเดินไปไม่ได้มันต้องมีล็อกของมันอยู่อย่างเงี้ยอ่า
นี่ผมเห็นผม
เพราะว่าของเขาเขาเครื่องเขาใส่
ผมเห็นนี่ก็คือเขาทำ
ยืนลงครับ
คอกพัก คอกพักแบบยืนโลแบบผูกคอนะ
ใช่ใช่ครับ
หรือก็ใช้ให้มันวิ่งไปเรื่อย
วิ่งเข้าหาตัววัว
แต่ถ้าแบบเลี้ยงแบบปล่อยก็ยังไม่ได้
เนี่ยเนี่ยซี พี จะเป็นอย่างนี้ครับจะเข้าคลิปของมันแล้วพอกดล้างทำงานเอง
ไม่ถ้าเลี้ยงแบบปล่อยอ่ะมันมีสองแบบอันนี้แบบ
เปิดลงปิด
ไทยสตอไงคือแบบผูกคออยู่กับที่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาเงินแบบเปิดแบบเดินไปเดินมาเนี่ย มันก็ต้องมีโรงรีดหรือเปล่า
ต้องมีครับต้องมี
ต้องมีแล้วอย่างนี้ระบบนี้ก็ใช้ไม่ได้หรือได้ไง
เอาก็ก็เข้ามาพอเข้าไปในโรงรีดก็ก็ใช้เครื่องจักรในการวิ่งเข้าหา
อ๋อใช้แบบ ใช้แบบอ่านี้วิ่งเข้าหาแบบ
ใช่
ตัวสองตัวเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่ถ้ามันเป็นโรงรีดมันก็จะใช้ไม่เยอะเท่าตัวนี้ใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับจะเป็น
อืม เพราะว่าปกติผมทำโรงรีดไปหมดประมาณ เจ็ดแปดล้านอ่ะ
อ่าครับ
แต่ไปเป็นแบบก้างปลา
เยอะจังเจ็ดแปดล้าน
แบบ auto ทุกอย่างทุกอย่างอ่ะ ก้างปลาโรงโรงเรือนทุกอย่างอ่ะ แต่ถ้าอันนี้มันจะไม่ต้องมีโรงรีด รุดเอา ทำอย่างเงี้ยแล้วเอาวัวเข้ารีดทีละห้าทีเออทีละแปดอ่าแล้วก็
ทีละสิบ อ่าครับ
ไม่ต้องไปขุดก็ใช้เข้าอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องเป็นขุดก็ได้
มันก็จะได้ประหยัด
ใช่ หรือเราจะขุดก็ได้เพื่อไม่เจ็บเอว
อ๋อไม่มันสามารถปรับได้ไม่ใช่เหรอว่าสูงต่ำ
ปรับได้ครับยาวสูงต่ำเท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่เรา
อืม
adjust เข้าหาโรงเรือน
อืม
ของสมาชิกด้วย
สัตว์ใหม่แล้วบริษัทใหม่นี่อยู่ตัวตัวแทนอยู่แถวไหน
อ่าตอนนี้เรามีอ่าสต็อกอะไหล่แล้วก็ศูนย์ที่จดทะเบียนอยู่ที่รถยนต์นิคมโรจนะครับบริษัทโอริออนนิคมโรจนะอุตสาหกรรมอยุธยาครับ
แล้วก็ทำในไทยไหมอุปกรณ์หรือทำในญี่ปุ่น
อุปกรณ์นำเข้าจากญี่ปุ่นมาสต็อกไว้ที่นี่
อ๋อนึกว่าทำในไทย
แต่เราจะน่าจะเริ่มทำบางส่วนที่พอทำได้อย่างท่อ พี วี ซี เนี่ย เราจะเอาเอาในไทยเพราะว่ามันจะถูกแล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่า
อันนี้เป็น auto โอเคโอเคขอบคุณมากมีสเปคไหม
สเปคตัวไหนครับ
สเปคทั้งหมดอะ